เพื่อนๆรู้กันไหมว่า การ์ดจอ 2 พัดลมแล้วก็ 3 พัดลมนี้ กินไฟต่างกันมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวในรายการนี้เดี๋ยวผมจะแถลงไขให้นะครับ สวัสดีครับเราอยู่กันในรายการรู้ยัง โอเค เพื่อนๆรู้กันไหมว่า การ์ดจอ 2 พัดลมแล้วก็ 3 พัดลมนี้ กินไฟต่างกันมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวในรายการนี้เดี๋ยวผมจะแถลงไขให้นะครับแล้วก็ก่อนอื่นเลยผมต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปด้วยนะครับ โอเค เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเราอยู่กัน 2 การ์ดจอฮอตฮิต ที่ตัวตึงตลอดกาลนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ Colorful GeForce RTX 3060 Ti Ultra WOC นะครับผมส่วนตัวนี้จะเป็น Colorful GeForce RTX 3060 NB Duo นะครับผมซึ่งชื่อก็บอกอยู่ว่า Duo ก็จะมี 2 พัดลมนะครับส่วนตัว Ultra จะเป็น 3 พัดลมนะครับแต่ว่าทั้งคู่เป็น 3060 Ti เหมือนกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมขออธิบายคร่าวๆก่อนว่า ความแตกต่างเบื้องต้นของ 2 ตัวนี้เลยก็คือตัวนี้ก็เห็นได้ชัดว่ามี 3 พัดลมนะครับแล้วก็มี พอร์ตการเชื่อมต่อที่จะคล้ายกันนะครับเป็น 3 ช่อง Display Port แล้วก็ HDMI 1 ช่องนะครับแต่ที่เพิ่มมาเป็นในส่วนของปุ่ม Overclock ตรงนี้นะครับเป็นการ Overclock ที่ base ค่ามาจากโรงงานซึ่งอาจจะ ค่อนข้างที่จะเสถียรภาพเลยทีเดียวนะครับผมส่วนเจ้าตัว Duo นะครับก็เป็น 2 พัดลมสีแดงตัดกับสีดำ backplate เหมือนกันพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็จะเหมือนกันเป็น3 Display Port แล้วก็ 1 HDMI นะครับแต่ว่าในส่วนของทาง Duo ไม่มีปุ่ม OC นะ โอเคนี่ต่อมา ตัว Ultra 3 พัดลมนะครับ จะ มีกินไฟเลี้ยงอยู่ที่ 16 พิน ซึ่ง ในส่วนของ NB Duo ก็ 16 พินเช่นกันนะครับเป็น 8 พิน 2 ช่อง เหมือนกัน โอเคทีนี้ การเสียบไฟ ในจำนวนพินที่เท่ากันแต่การกินไฟของทั้ง2ตัวนี้ไม่เท่ากัน นะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวนี้เป็นในส่วนของตัว 3 พัดลมซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับมีพัดลมเพิ่มเข้ามา 1 พัดลมก็ทำให้กินไฟมากกว่านั่นเองนะครับแต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจไปเพราะว่าไม่ได้กินมากกว่าเวอร์วังอลังการขนาดนั้นนะครับ เลขข้อมูลจะอยู่ที่ว่า 3 พัดลม Ultra ตัวนี้กินไฟอยู่ที่ 265 วัตต์นะครับส่วนในส่วนของทาง Duo นะครับ2พัดลมจะกินไฟอยู่ที่ 225 วัตต์นะครับผมซึ่งห่างกันอยู่ 40 วัตต์นะครับผมตรงเนี้ย ถือว่าค่อนข้างที่จะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆไม่ต้องห่วงว่า หากเพื่อนๆใช้ power supply ที่ เสียบกับตัว 2 พัดลมอยู่แล้วหากเพื่อนๆต้องการที่จะอัพเป็นในส่วนของ 3 พัดลม ถ้าหากว่า power สัก 650 วัตต์อย่างเงี้ยเหลือๆสบายนะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน power นะครับผม พูดถึง power supply ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ชัวร์ว่า power ตัวไหนที่จะ cover การ์ดจอ 2 พัดลมหรือว่า 3 พัดลมนะครับผมขอแนะนำเลยเป็นในส่วนของ power supply ของ Segotep นะครับเป็นรุ่น BN 650 วัตต์นะตัวนี้ 80 พัทบอลนะครับเพื่อนๆผมต้องบอกเลยว่า cover ของทั้ง 2 ตัวเลยไม่ว่าจะเป็น 3 พัดลมหรือว่า 2 พัดลม ตัวนี้เอาอยู่นะครับผมโอเคเท่านี้ก็ทราบกันแล้วนะครับว่าการ์ดจอ 3 พัดลมแล้วก็ 2 พัดลมกินไฟต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับผมหากว่าเพื่อนๆมีคำถามว่าการ์ดจอที่ตัวเองใช้อยู่นั้นกินไฟมากหรือว่ากินไฟน้อยแล้วก็ power ที่ใช้อ่ะรองรับหรือเปล่าเนี่ยคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับของรายการรู้ยังนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ